ผมเองก็ได้ติดตามทางข่าวสาร ก็ได้พบ นะครับนวัตกรรมใหม่ๆพื้นที่เป็นฐานนวัตกรรมขับเคลื่อนยกตัวอย่างเช่น ดูข่าวเมื่อเช้านี้ที่โรงเรียนบ้านตูม ศรีรัตนะศรีสะเกษนะครับก็ได้เห็นรูปแบบของ ของคุณครูนักเรียนนะครับนี่นะครับผมผมก็มีความประทับใจว่า ในแนวคิดที่พวกเรามีนะครับแล้วก็เข้ากับบรรยากาศละครดังในขณะนี้ ก็ได้ใช้ รถนะครับในการรับส่ง วัสดุอุปกรณ์ไปอย่างนักเรียน ซึ่งผมก็คิดว่าเป็นภาพที่ที่น่าประทับใจอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งคุณครูได้เสียสละ แต่อย่างไรก็ตาม ในการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไซต์ หรือเดินทางโดย โดยรถมอเตอร์ไซค์ อย่างไรผมก็ขอให้ทุกท่าน ได้คำนึงถึงความปลอดภัยซึ่งก็ไม่อยากให้เป็นข่าวเหมือนที่จังหวัดมหาสารคาม ที่รถนักเรียนนะครับ ประสบอุบัติเหตุ แต่อยากให้ท่านได้ใช้ความระมัดระวังตรวจตราตรวจสอบนะครับให้ดี อันนี้ก็เป็นอีก รูปแบบหนึ่งและก็เห็นรูปแบบการสอนออนไลน์ นะครับ หลายๆโรงเรียนก็ดำเนินการได้เป็นอย่างดี และส่วนหนึ่งนั้น ผมขออนุญาตนำเรียนว่านอกจากการจัดการเรียนการสอนที่เป็น on hand คุณครูนำสิ่งของไปให้นักเรียนแล้วเนี่ยนะครับ ในส่วนนี้ก็คือ มูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียม ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญภายใต้ภาวะวิกฤตนี้เช่นเดียวกัน ก็ได้มีการนอกจากออกอากาศ รีรันสามรอบ ให้กับการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาลถึงม สาม แล้วเนี่ยนะครับ ทางมูลนิธิก็ได้จัดทำ ใบงาน ตลอดภาคเรียนนี้ให้กับนักเรียน นะครับในโรงเรียนที่มีนักเรียนต่ำกว่าหกสิบคนลงมา สาเหตุที่ต้องทำให้นักเรียนหกสิบคนลงมาก็เนื่องจาก ทางมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมนั้นได้เห็นว่าโรงเรียนเล็กๆอย่างนี้เนี่ย ก็ขัดสนเรื่องงบประมาณ ก็เลยต้องจัดทำให้และก็จัดส่งถึง นักเรียน ทุกโรงเรียนแล้ว แต่อย่างไรก็ตามนะครับตรงนี้ต้องถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบซึ่งเล็งเห็นความสำคัญตระหนักถึงภาวะวิกฤตตรงนี้จึงได้ทำสิ่งนี้ขึ้น ก็ขอเรียนสื่อสารไปยังท่านผู้อำนวยการ ท่านผอ.โรงเรียนนะครับในโรงเรียนที่มีนักเรียนต่ำกว่าหกสิบคนลงมา หากทางเขตพื้นที่ ได้แจกหรือจัดสรร นะครับใบงานที่มีหกวิชาเนี่ย ไปให้ท่านแล้วไม่ครบ ถ้าหากครบ แล้วมันเหลือ ก็ขอให้ท่านได้ส่งกลับมาที่เขตเพื่อเขตจะได้ไปให้โรงเรียนที่มี ความขาดแคลนนักเรียนไม่ครบ เมื่อเกลี่ยกันในเขตพื้นที่แล้ว ขาดอยู่เท่าไหร่ นะครับในโรงเรียนที่มีนักเรียนต่ำกว่าหกสิบคนเนี่ย แล้วเรียน ดี แอล ที วี เนี่ยนะครับ ก็ขอให้เขตพื้นที่ ได้ดำเนินการ นะครับ เพิ่มเติม คำว่าดำเนินการเพิ่มเติมเนี่ยท่านอาจจะไปร้านถ่ายเอกสาร แล้วจัดให้เป็นสีสัน ลักษณะคล้าย หรือเหมือนกันเลยกับที่ ต้นฉบับเพราะถ้ารอต้นฉบับจัดส่งไปเพิ่มเติมนั้นเกรงว่าจะไม่ทัน นะครับก็ให้ทางเขตได้ดำเนินการจัดทำเพิ่มเติม ให้กับนักเรียนในแต่ละโรงเรียนที่ ที่ไม่พอ กับจำนวนเด็กที่จัดสรรไปเนื่องจากการดำเนินงานนั้นใช้ตัวเลขปีหกสาม นะครับเพราะฉะนั้นเปิดเทอมปีนี้อาจจะมีนักเรียนเพิ่มขึ้น เพราะว่าสำรวจทั่วประเทศเนี่ย มียอดอยู่ประมาณหมื่นกว่าคน ให้เขตพื้นที่ได้ทำเพิ่ม แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางนี้ผมให้สทรสำรวจแล้ว เมื่อท่านดำเนินการส่วนนี้เท่าใด เป็นวงเงินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวทางสพฐก็จะจัดสรรเงินเพิ่มเติม ไปให้กับท่านในส่วนที่ทำใบงานเพิ่มเติมในส่วนนี้ เพราะได้ขออนุญาต ไปยังมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมแล้วว่า ขออนุญาตทำสำเนาเพิ่มในกรณีที่นักเรียนให้กับนักเรียนไปแล้วไม่พอ ตามจำนวนที่ที่เด็กเรียนอันนี้ก็ขอเน้นย้ำสื่อสาร